ขั้นตอนหน้าที่นี้ค่ะ มันจะเชื่อมโยงและเชื่อมต่อกับสัญญานะคะ ในแต่ละงวดงานค่ะ ว่าแต่ละงวดงานเราจะดำเนินการในส่วนไหนนะคะ แล้วก็แต่ละขั้นตอนจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วลูกค้าจะมีส่วนร่วมในแต่ละขั้นตอนต่างๆยังไงบ้างนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันก่อนนะคะ แล้วก็การสร้างบ้านกับมาลิบูค่ะ ทางเราก็จะอธิบายขั้นตอนเหล่านี้นะคะ ให้ลูกค้าฟังนะคะ ตามแต่ละงวดงานนะคะ เราจะได้คุยถึงรายละเอียดงาน พอไปพร้อมๆกันได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ วันนี้ก็สาระดีๆจากมาลิบูนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ ก็มาพบกับมาลิบูไลฟ์นะคะ วันสบายๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลายที่นะคะ ก็มีฝนตกเนาะ ช่วงนี้ฝนตกหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ มาลิบูนะคะ ก็อย่างที่แนะนำไปนะคะว่าเราเป็นบริษัทรับสร้างบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนการก่อสร้างนะคะ ว่าหลังจากที่ได้ใบอนุญาตก่อสร้างมาแล้วนะคะ เราทำแบบทำแปลนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปในการสร้างบ้านนะคะ ซึ่งจะมีผลต่องวดงานนะคะ แล้วก็มีผลต่อการดำเนินงาน การเบิกจ่ายนะคะ ในแต่ละขั้นตอน ชมไลฟ์กันต่อนะคะ ค่ะ การสร้างบ้านนะคะสำหรับมาลิบูนะคะ ทางเรานะคะเบื้องต้นนะคะ เราได้มีการออกแบบยื่นขออนุญาตก่อสร้างแล้วเนาะมีการออกแบบ แปลนบ้านแล้วนะคะ มีการทำแบบยื่นขออนุญาตก่อสร้างแล้วนะคะ การออกแบบทุกขั้นตอนนะคะ ในที่นี้เราจะให้สถาปนิกนะคะ ช่วยดูเรื่องในการออกแบบนะคะ แล้วก็จะมีวิศวกรนะคะ ในการช่วยดูเรื่องของงานออกแบบโครงสร้างนะคะ ในหน้าที่นี้นะคะ วิศวกรเขาจะดูตั้งแต่งานฐานรากนะคะ งานออกแบบโครงสร้างงานฐานราก งานคานงานเสานะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีวิศวกร ช่วยดูแลเรื่องการออกแบบค่ะ แล้วก็ จะมีการดำเนินการยื่นขออนุญาตก่อสร้างให้นะคะ อันนี้ทางเราก็ดำเนินการให้เนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะพอเรายื่นขออนุญาตก่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการประมาณราคาค่าใช้จ่ายตามแบบนะคะ หรือว่า BOQ นะคะ อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ว่าขั้นตอนการดำเนินงานเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อเราดำเนินงานในเรื่องของ BOQ แล้วนะคะ ก็จะ BOQ เนี่ยถอดมาจากไหนปริมาณมาจากไหนนะคะ วัสดุใช้อะไรจากไหนนะคะ ก็คือถอดมาจากตัว แบบที่เราก่อสร้างนะคะ แบบที่วิศวกรออกแบบ แบบที่สถาปนิกออกแบบ ก็คือแบบที่ลูกค้าต้องการนะคะ BOQ ก็จะถอดปริมาณงานแล้วก็ปริมาณราคามาจากตัวนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ พอได้ใบขออนุญาตก่อสร้างจากเขตหรือว่าสำนักงานเทศบาล ที่นั้นๆแล้วนะคะ เราก็จะนำใบขออนุญาตก่อสร้างนี้นะคะ มาดำเนินงานก่อสร้างได้เลยค่ะ ส่วนการดำเนินงานก่อสร้างนะคะ ขั้นแรกนะคะก็จะต้องเตรียมพื้นที่ในงานก่อสร้างก่อนนะคะ พื้นที่นี้นะคะ ลูกค้าก็อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าพื้นที่ไหนที่มี ลุ่มต่ำนะคะ เสี่ยงต่อน้ำท่วมนะคะ การเกิดน้ำท่วมนะคะ เราอาจจะต้องมีการถมดินขึ้นมานะคะ หากการถมดินนะคะ นั้นๆนะคะ มี ระยะของการถมนะคะ หรือความลึกที่ มากเกินไปนะคะ สูงเกินไปเราอาจจะต้องทำผนังกันดินช่วยนะคะ เพื่อไม่ให้ดินสไลด์นะคะ ไปพื้นที่ใกล้เคียงได้นะคะ ในพื้นนี้ในหน้าตอนนี้เราต้องดูก่อนว่าพื้นที่เราเสี่ยงต่อการน้ำท่วมไหมนะคะ หลังจากที่เรา เตรียมเคลียร์พื้นที่หน้างานแล้วนะคะ หรือว่าหน้างานไหนพื้นที่ไหนนะคะ เป็นป่าเป็นต้นไม้นะคะ เราก็อาจจะต้องมีการตัดต้นไม้เนาะ เตรียมสภาพหน้างานเป็นพื้นที่โล่งๆเลยนะคะ เพื่อทำการก่อสร้างได้ง่ายนะคะ เพราะว่า หากพื้นที่ไม่โล่งนะคะ เราจะทำการวางผังไม่ได้นะคะ เบื้องต้นต้องเตรียมพื้นที่หน้างานให้โล่งก็คือปรับ clearing นะคะ พื้นดินให้โล่ง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราอาจจะต้องดูดินลักษณะดินด้วยนะคะ ว่าหน้างานของเราเป็นดินแบบไหนนะคะ รถใหญ่สามารถเข้าได้หรือไม่ พวกรถดัมป์รถแบ็คโฮนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้มันก็จะเป็นส่วนประกอบของงานก่อสร้าง ถ้ารถเข้าไม่ได้ เราอาจจะต้องมีการถมเป็นถนนเข้าไปนะคะ ให้รถเข้าไปใช้งาน ให้รถเข้าไปก่อสร้างได้นะคะ ในส่วนนี้เราอาจจะต้องเตรียมพื้นที่หน้างานตรงนี้ให้นะคะ อาจจะถมเป็นดินลูกรัง หินคลุก ในส่วนนี้ก็จะมีทางทีมนะคะ เข้าไปสำรวจหน้างานก่อนเบื้องต้นแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะต้องเตรียมหน้างานให้เรานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พอเราเตรียมหน้างานแล้วนะคะ clearing หน้างานทั้งหมดแล้วนะคะ ทางเราค่ะ ก็จะ ทำการ วางผังนะคะกำหนดแนวอาคารค่ะ การวางผังนะคะ เราก็จะดูจาก ผังบริเวณนะคะ ที่เราเขียน อนุญาตก่อสร้างไปนะคะ การวางผังจะรู้ได้ไงว่าการวางผังจะเริ่มต้นจากไหนนะคะ ก็คือ1นะคะ การวางผังนะคะ ก็จะดูจากระยะล่นใน พื้นที่ ด้านรอบๆด้านนะคะ ว่าระยะล่นนั้นนะคะ ในแบบเขาเขียนว่าไงถ้าในแบบกำหนดที่ระยะ 2 เมตร เราก็วัดจากด้านหลังมา 2 เมตร ด้านข้าง 2 เมตรนะคะ ก็อยู่ที่พื้นที่ลูกค้าด้วยนะคะ หากพื้นที่ลูกค้ามีพื้นที่จำกัดอาจจะต้องดูเรื่องรายละเอียดการวางผังให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าหากพื้นที่ของลูกค้านั้นมีพื้นที่ค่อนข้างมากค่อนข้างเยอะนะคะ เราอาจจะขยับผัง ให้เกินกำหนดมาตรฐานนะคะ อย่างถ้ามาตรฐานก็คือ 2 เมตรใช่ไหมคะ แต่ถ้าพื้นที่ของลูกค้าที่อยู่หน้างานนะคะ มีพื้นที่ที่มากพอนะคะ อาจจะดูที่ระยะ 2 เมตรขึ้นไปนะคะ อาจจะเป็น 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตรนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็หลักๆแล้วนะคะ การวางผังเราอาจจะดูที่ผังบริเวณของแบบก่อนนะคะ แล้วเราถึง จะมาดูที่หน้างานจริง ๆนะคะ ว่าการวางผังจะต้องทำขั้นตอนยังไงนะคะ ในส่วนนี้การวางผังจะกำหนดในเรื่องของเสานะคะ เสาตำแหน่งเสานะคะ หรือ บ้านไหนพื้นที่ไหนนะคะ ที่จะต้องมีการต่อเข็มนะคะ การวางผังก็จะเป็นการกำหนดจุด ของเสาของตัวเข็มนะคะ ในตัวของตัวแปลนนะคะ ที่เราจะต้องทำการก่อสร้างค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเราวางผังเสร็จนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายกำหนดการวางผังเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าก็เข้าดูว่าระยะบ้านลูกค้าจะประมาณนี้นะคะ ทางเราก็ให้ลูกค้าเข้าดู พอเข้าดูเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มีการ confirm หน้างานกันเนาะว่าบ้านเราจะอยู่บริเวณนี้ตำแหน่งนี้นะคะ ถ้าลูกค้าโอเคตกลงแล้วเนี่ย ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการทำงานฐานรากค่ะ การทำงานฐานรากนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของงานโครงสร้างนะคะ ก็จะมีพี่ๆช่างนะคะ ทีมงานช่างของมาลิบูนะคะ เข้าไปเตรียม เรื่องของเหล็กฐานรากนะคะ การขุดของฐานรากนะคะ หรือบ้านไหนที่ต้องการต่อเข็มเจาะเข็มนะคะ ก็จะดำเนินการในส่วนนี้เลยนะคะ พอเรา ดำเนินการเรื่องงานฐานรากเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีการขุดหลุมฐานรากนะคะ ขุดหลุมฐานรากเนี่ยกำหนดหลาย ๆ ท่านก็จะถามว่าหลุมฐานรากความกว้างของหลุมเนี่ยกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะคะ ในหน้าที่นี้นะคะ ทางวิศวกรนะคะเขาก็จะกำหนด ความกว้างของหลุมฐานรากนะคะ ไว้ที่ ระดับระยะนะคะ หรือระดับนะคะก็ตามแบบนะคะ แต่ละหลังก็จะขนาดต่างกันนะคะอยู่ขึ้นอยู่กับ รายการคำนวณในแต่ละเล่มนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของ งาน พอหลุมฐานรากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ ในเรื่องของการมัดเหล็กนะคะ การใช้เหล็กในงานก่อสร้างในงานฐานรากนะคะ การใช้เหล็กก็ของเราก็จะเป็นเหล็กที่มีมาตรฐานมอก.นะคะ จะสั่งจากโรงงานโดยตรงนะคะ ในส่วนนี้นะคะ การใช้เหล็กเนี่ย เราก็จะดูเรื่องของ มาตรฐานของเหล็กเป็นที่สำคัญนะคะ ต้องมีมาตรฐานต้องมีมอก.แล้วก็ต้องมีใบรับรองด้วยนะคะ ทางเราก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของใบรับรองของเหล็กนั้นๆด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็ต่อไปนะคะ เราก็จะดูเรื่องของงานโครงสร้างค่ะ พองานฐานรากเสร็จแล้วนะคะ การทำฐานรากเสร็จแล้วเนี่ย พูดถึงเรื่องการทำฐานราก มันก็จะมีเรื่องของพิธีกรรมนะคะ ของทางความเชื่อเนาะของชาวพุทธเรานะคะ ในส่วนของงานวางลงเสาเอกเสาโทนะคะ งานวางผังเสาเอกเสาโทนะคะ ก็ในส่วนนี้ค่ะ ลูกค้าอาจจะต้องมีการเตรียมแผนตรงนี้ล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ ว่าเรื่องฤกษ์นะคะ เรื่องอุปกรณ์ หรือว่าเรื่องพิธีนะคะ การลงเสาเอกเสาโทอันนี้ลูกค้าต้องเตรียมให้เราก่อนนะคะ ทั้งฤกษ์ทั้งเวลานะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เราอาจจะต้องเตรียมในเรื่องของงานฐานรากในส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ พองานฐานรากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นงาน เรื่องของงานเสานะคะ เสานะคะ เราก็จะมีการมัดเสาและการทำเหล็กเสานะคะ ตามแบบตามมาตรฐานวิศวกรที่เขาได้ออกแบบไว้นะคะ พอเราทำเสาเสร็จนะคะ ก็จะมีการเทเสาประกอบแบบเทเสานะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีการ พอเทแบบเสาเสร็จก็จะมีการวัดระยะดิ่ง ดูเรื่องดิ่งเสานะคะ ดูเรื่องแนวเสานะคะ ให้ตรงตามแบบนะคะ พอเรื่องเสาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องของ เราก็จะมาทำขั้นตอนของเรื่องคานนะคะ คานชั้นล่างนะคะ ถ้าบ้านไหนมี2ชั้นนะคะ เบื้องต้นอาจจะต้อง ดูที่ งานคานชั้น1ก่อนนะคะ แต่บ้านไหนเป็นบ้านชั้นเดียวก็สร้างคานชั้น1เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทีนี้เราก็ทำเรื่องของงานวางแผ่นพื้นนะคะ คานเสร็จแล้วเราก็วางแผ่นพื้นค่ะ ของเราจะใช้เป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะคะ แผ่นพื้นเราก็จะได้มาตรฐานมอก.ก็คือสั่งผลิตจากโรงงานนะคะ ทางโรงงานเขาก็จะมาติดตั้งให้นะคะ ส่วนนี้ก็มีการรับประกันในการติดตั้งนะคะ ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่วางแผ่นพื้นอาจจะข้ามขั้นตอนหนึ่งไปก็คือการวางท่อปลวกนะคะ การวางท่อปลวกเนี่ย เราควรจะวางในเมื่อคานเสร็จแล้วนะคะ คานชั้นหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีการวางท่อปลวกนะคะค่ะ พอวางท่อปลวกเสร็จแล้วอาจจะต้องพรมน้ำยารอบหนึ่งก่อนนะคะรอบแรกก่อนเนาะจากนั้นเราก็ ทำตัว คานรับแผ่นพื้นนะคะแล้วก็วางแผ่นพื้นทำแผ่นพื้นเสร็จแล้วนะคะก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเทท็อปปิ้งนะคะก็คือการเทพื้นนะคะเป็นพื้นชั้นที่1ค่ะก็ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวก็คืออันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะต่อไปถ้าเป็นบ้านชั้นมี2ชั้นนะเป็นบ้านชั้นที่2อะไรเงี้ยค่ะก็ต่อไปก็จะเป็นการขึ้นคานชั้นที่2ค่ะการทำคานชั้นที่2ก็คือลักษณะเดียวกันนะคะทำคานเสร็จแล้วนะคะทำคานเสร็จแล้วก็เรา วางแผ่นพื้นเทท็อปปิ้งเทเสาก็เรียบร้อยนะคะทุกขั้นตอนก็จะมีวิศวกรในการดูแลทุกขั้นตอนอยู่แล้วนะคะเพื่อให้เป็นไปตามรายการคำนวณหรือว่าเป็นไปตามแบบนะคะให้สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ค่ะต่อไปนะคะในเรื่องของการ วางแผ่นพื้นแล้ว งานโครงสร้างแล้วเนาะเรื่องเสาเสร็จแล้วเนาะต่อไปเนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องของ เดี๋ยวก่อนที่จะข้ามไปถึงเรื่องของโครงหลังคานะคะเราก็จะมาดูเรื่องของ การติดตั้ง ถังบำบัดน้ำเสียนะคะหรือว่าการติดตั้งท่อระบายน้ำภายในบ้านนะคะก่อนที่เราจะเทพื้นนะคะก็อาจจะต้องมีการ วางท่อระบายน้ำนะคะหรือว่าท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งนะคะท่อน้ำเสียนะคะบริเวณนี้จะวางอยู่ที่ห้องน้ำนะคะก็จะกำหนดจุดตามแบบได้เลยนะคะตามแบบที่ทางสถาปนิกเขาออกแบบไว้เนาะว่าท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งนะคะและท่อน้ำเสียเนี่ยจะต้องอยู่จุดไหน ลูกค้าบางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งท่อน้ำเสียเนี่ย คือทั้งหมดเนี่ยต่างกันยังไงก็คือท่อน้ำดีก็คือท่อที่เราใช้อาบน้ำเนาะเป็นภายในห้องน้ำนะคะก็จะเป็นพวกก๊อกน้ำ ฝักบัวอาบน้ำ ก๊อกล้างพื้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นท่อน้ำดีนะคะส่วนท่อน้ำทิ้งเนี่ยก็จะเป็นตัวท่อน้ำทิ้งที่น้ำทิ้งจากอ่างล้างหน้านะคะน้ำทิ้งจากฟอร์เดนในส่วนนี้ก็อยู่ตรงพื้นที่เราอาบน้ำอาจจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะคะและท่อน้ำเสียเนี่ยก็คือตัวท่อที่ต่อออกจากชักโครกนะคะก็คือท่อน้ำเสีย ในส่วนนี้เราต้องวางไว้นะคะก่อนที่เราจะเทพื้นห้องน้ำนะคะ ส่วนนี้นะคะจากนั้นเนี่ย พอเราวางท่อระบบท่อไว้แล้วเนี่ยถ้าพื้นที่ไหน ข้างหลังบ้านหรือว่า พื้นที่จำกัดเนี่ยเราก็จะวางถังเน้นที่ถังดอสนะคะก็คือถังเก็บ น้ำเสียไว้นะคะถังเก็บน้ำเสียไว้แล้วก็ในส่วนของบ่อซึมไว้ก่อนนะคะในส่วนนี้แล้วก็จากนั้นเนี่ยพอวางท่อระบบน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเทพื้นได้ปกตินะคะและที่สำคัญนะคะที่ลูกค้าเนี่ยควรจะดูรายละเอียดนะคะ ให้ดีก็คือในส่วนเรื่องของท่อน้ำทิ้งที่ใช้สำหรับซักผ้านะคะหรือท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีนะคะที่เราจะใช้ในส่วนของ อ่างล้างจานในครัวนะคะในส่วนนี้ลูกค้าอาจจะต้องดูรายละเอียดนิดนึงนะคะหรือว่าเราอาจจะกำชับผู้ออกแบบณตอนแรกนะคะว่า ส่วนครัวเราจะอยู่ตรงนี้ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยงานออกแบบเราก็มีให้มาตรฐานอยู่แล้วเนาะว่าท่อน้ำทิ้งจาก ซิงค์ล้างจานท่อน้ำทิ้งจากเครื่องซักผ้าจะอยู่ตรงนี้แต่ลูกค้าอาจจะต้องดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเผื่อลูกค้าต้องการเพิ่มซิงค์ล้างจานหรือว่าตัวซักผ้านะคะ โอเคค่ะในส่วนนี้นะคะก็ จะดูเรื่องของ พอเราทำเรื่องงานโครงสร้างไปแล้วนะคะงานโครงสร้างมันจะไปพร้อมกับงานระบบเนาะเพราะว่าในส่วนนี้มันจะมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ ต่อไปค่ะก็จะมีส่วนของเรื่อง งานโครงสร้างไปเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นงานโครงสร้างหลังคาค่ะงานโครงสร้างหลังคานะคะของเราจะใช้เป็นหลังคาเหล็กรูปพรรณนะคะก็ รายการคำนวณก็มาจากวิศวกรเช่นกันนะคะชนิดของหลังคานะคะก็จะมีผลต่องานโครงสร้างด้วยนะคะชนิดของหลังคาอย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะคะก็คือมันจะมีหลังคาที่จะใช้ก็คือเมทัลชีตนะคะหลังคากระเบื้องคอนกรีตนะคะก็จะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีพวกหลังคาลอนนะคะจะมีลอนเล็กลอนใหญ่อันนี้แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่แบบของเรานะคะ ค่ะพองานโครงสร้างหลังคาเสร็จแล้วนะคะต่อไปมุงหลังคาเรียบร้อยละติดเชิงชายเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นงานก่อค่ะงานก่อนะที่นี้นะคะของเราจะใช้เป็นอิฐมอนแดงในการก่อนะคะ อิฐมอนแดงของเรานะคะก็จะใช้ในเรื่องของ งานก่อนะคะก่อผนังทั้งหมดนะคะ ค่ะพองานก่อเสร็จแล้วก็จะเป็นงานฉาบนะคะงานฉาบผนังนะคะของเราก็จะใช้ปูนฉาบปกติเนาะฉาบเรียบนะคะพอเสร็จแล้วก็จะเป็นงานติดตั้งประตูหน้าต่างค่ะในส่วนนี้ลูกค้าจะต้องมีการเลือกนะคะเลือกในส่วนของวัสดุติดตั้งนะคะเช่นประตูลูกค้าชอบแบบไหนยังไงนะคะเบื้องต้นเรามีแคตตาล็อกให้ก่อนนะคะว่าของเราตามราคาจะเป็นลักษณะไหนนะคะต่อไปลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะว่าลูกค้าจะใช้แบบไหนสีอะไรหรือเป็นวัสดุไหนก็สามารถเลือกได้นะคะในส่วนของประตูนะคะแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นงานติดตั้งโครงฝ้าเพดานค่ะส่วนฝ้าเพดานนะคะลูกค้าอาจจะต้องดู รายละเอียดนิดนึงนะคะ เรื่องงานฝ้าหลุม ฝ้าซ่อน ฝ้าหลืบนะคะ อันนี้ก็สามารถคุยกับสถาปนิกได้นะคะ ในงานก่อสร้างหรือว่าในงานออกแบบนะคะ ต่อไปนะคะ พองานฝ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็น งานปูกระเบื้องนะคะ งานกระเบื้องเนี่ยเขาก็จะเข้ามาดู ในเรื่องของงานกระเบื้องผนัง ของห้องน้ำนะคะ เบื้องต้นก็จะขึ้นผนังห้องน้ำก่อนแล้วค่อยปูพื้นนะคะ งานกระเบื้องเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ อาจจะเลือกโทนสี ให้อยู่กับราคานะคะ หรือว่าวัสดุนั้นๆเนี่ย ลูกค้าอาจจะ เลือกกระเบื้องขนาดหรือสีเนี่ยลูกค้าอาจจะดูว่า แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านนะคะ ซึ่งงานกระเบื้องเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะคะ ต่อไปนะคะ พองานกระเบื้องเสร็จแล้วก็จะมีการติดตั้งประตูหน้าต่าง ค่ะ ก่อนที่จะติดตั้งประตูหน้าต่างนะคะ ก็จะมีการทาสีนะคะ ทาสีเนี่ยก็คือทาสีทั้งรองพื้นและทาสีจริงนะคะ สีจริงเนี่ยเราจะเทียบจากโมเดล3มิตินะคะ ว่าจะโทนสีไหนรูปแบบไหนนะคะ สีที่เราใช้ก็เป็นมีมาตรฐานมก.นะคะ หลักๆก็จะเป็น TOA นะคะ ที่เราใช้ปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่ง พอทาสีจริงแล้วเนี่ย ทาสีจริงทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ประมาณ 90% เนาะในเรื่องของงานสีแล้วก็ทำการปูกระเบื้องนะคะ พอปูกระเบื้องเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการติดตั้งประตูหน้าต่างนะคะ ในหน้าที่นี้ก็จะติดตั้งทั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียม แล้วก็ประตูหน้าต่าง ประตูที่ภายในนะคะที่ลูกค้าเลือกนะคะ หรือประตูหน้าบ้านที่จะต้องสั่งทำอันนี้เราต้องสั่งพิเศษตั้งแต่แรกนะคะ พอติดตั้งประตูเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการ เก็บส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการติดตั้ง ไฟภายในบ้านนะคะ พวกไฟพวกงานระบบทั้งหมดภายในบ้านนะคะค่ะ พอดำเนินงานมาเรื่อยๆเนี่ย ระยะเวลาขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยก็จะสอดคล้องกับ การตั้งเบิก การทำสัญญางวดงานนะคะ ในส่วนต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถตรวจสอบได้แล้วก็ ตรวจสอบดูรายละเอียดนะคะของบ้านได้ ทุกขั้นตอนนะคะ ก็สามารถเข้าตรวจสอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของการติดตั้งประตูแล้วเสร็จนะคะ ก็จะมีการเก็บสีอีกรอบหนึ่งนะคะ ติดตั้งประตูแล้วนะคะ ติดตั้งไฟแล้วนะคะที่สำคัญนะคะก็คือติดตั้งสุขภัณฑ์ค่ะ สุขภัณฑ์ก็จะติดตั้งตามระบบท่อน้ำที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ ว่าท่อน้ำเราวางไว้ยังไงบ้างนะคะ จากนั้นเนี่ยพอติดตั้งระบบสุขภัณฑ์แล้ว แล้วก็ติดตั้งประตูหน้าต่างเสร็จแล้วก็มีการเก็บสีในรอบสุดท้ายนะคะพอเก็บสีเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะมีการติดตั้งของแถมให้นะคะ ของแถมในที่นี้ก็10รายการอย่างที่บอกนะคะ ปีนี้นะคะของแถมเรามี10รายการนะคะ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท อันนี้เราก็ให้ลูกค้าเลยนะคะ แต่ปีหน้าโปรโมชั่นจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะว่าโปรโมชั่นปีหน้าของแถมจะมีอะไร แต่ปีนี้จองปีนี้สร้าง ปีหน้าหรือปีนี้ ก็จะมีของแถมให้10รายการนะคะก็ของแถมของเราก็อย่างที่บอกว่ามูลค่ามากกว่า 100,000 บาทนะคะ หลังจากที่เราจะส่งมอบงานนะคะเราก็จะมีการติดตั้งของแถมนะคะส่วนนี้ก็จะเป็น ปั๊มน้ำถังเก็บน้ำบัวกันเปื้อนรอบบ้านนะคะ มุ้งลวดนะคะเครื่องปรับอากาศเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานนะคะในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยในเรื่องของแถมได้นะคะค่ะหลังจากของแถมแล้วเนี่ย เราติดตั้งของแถมแล้วเนี่ยลูกค้าในระหว่างการทำงานนะคะอันนี้ทางเราแจ้งก่อนนะคะว่าระหว่างการทำงานเนี่ยลูกค้าสามารถเข้าตรวจสอบการทำงานขั้นตอนการทำงานได้ทุกขั้นตอนนะคะในส่วนของลูกค้าที่เข้ามาตรวจสอบเองนะคะหรือท่านไหนนะคะไม่ได้มาด้วยตัวเองอาจจะต้องมอบอำนาจให้บุคคลอื่น เข้ามาตรวจสอบงานอันนี้ลูกค้าสามารถตรวจสอบทุกขั้นตอนได้ด้วยตนเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของเทคนิคการทำงานนะคะเราพูดคุยกันได้ตลอดนะคะซึ่งทางเราก็จะมีทีมนะคะเข้าไปดูแลลูกค้าเองนะคะในส่วนของขั้นตอนการทำงานต่างๆแล้วก็ในส่วนของเรื่องวัสดุงานก่อสร้างนะคะลูกค้าก็สามารถดูรายละเอียดได้เลยนะคะทั้งเรื่องของวัสดุเหล็กนะคะเรื่องของวัสดุพื้นผนังสี ทุกส่วนของบ้านนะคะซึ่งเรามีใบ ที่ได้รับมาตรฐานจากโรงงานมาโดยตรงนะคะ ค่ะพอบ้านเนี่ยตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วเนาะก็ส่วนของงานสีอะไรเสร็จแล้วงานติดตั้งของแถมเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมีการทำความสะอาดเบื้องต้นให้ก่อนหนึ่งรอบก่อนส่งงานนะคะหน้าที่นี้ก็คือทำความสะอาดทั้งหมดนะคะทั้งในบ้านและบริเวณรอบบ้านนะคะบริเวณรอบบ้านก็คือบริเวณที่เราทำงานก่อสร้างอยู่นะคะ พอทำความสะอาดแล้วเสร็จก็เป็นงวดสุดท้ายที่จะต้องส่งมอบงาน ค่ะก็ถือว่าจบสิ้น ในการทำงาน ของบ้านแต่ละหลังนะคะส่งมอบงานให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะทางเราก็จะออกใบรับประกันผลงานให้นะคะการรับประกันผลงานของเราค่ะงานสถาปัตย์1ปีนะคะส่วนงานโครงสร้างของเรา10ปีเต็มนะคะในการรับประกันนะคะงานโครงสร้างในหน้าที่นี้ก็คืองานโครงสร้างตั้งแต่งานฐานรากนะคะงานคานงานพื้นนะคะงานเสาแล้วก็ส่วนของงานโครงหลังคาเหล็ก ค่ะ ส่วนนี้เราจะรับประกันให้ประมาณ10ปีเต็ม10ปีเต็มนะคะส่วนนี้เราก็จะออกใบรับประกันให้ค่ะหลังจากที่ลูกค้าได้รับมอบงานไปแล้วนะคะที่เราส่งมอบงานไปแล้วระหว่างการใช้งานมีปัญหาไหมหรือติดตรงไหนเรื่องการใช้งานในส่วนของต่างๆนะคะก็สามารถโทรเข้ามาเดี๋ยวเราเข้าไปดูแลให้นะคะเพราะเราจะดูแลท่านนะคะตั้งแต่เริ่มทำสัญญานะคะจนถึงส่งมอบงานและหลังจากส่งมอบงานเราก็ดูแลกันไปยาวๆเลยนะคะค่ะสำหรับมาถึงจุดนี้แล้วนะคะใครมีคำถามในเรื่องขั้นตอนการงานก่อสร้างนะคะก็สามารถ ทักเข้ามาถามได้หรือถามณตอนไลน์นี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะตอบให้นะคะในส่วนของงานก่อสร้างนะคะก็ในส่วนหลักๆนะคะที่เราคุยกันไปเบื้องต้นทั้งหมดนะคะวันนี้เรามาคุยเรื่องขั้นตอนงานก่อสร้างกับมาลิบูนะคะ วันนี้ก็ หลักๆนะคะหัวข้อหลักๆก็คือขั้นตอนทุกขั้นตอนนะคะก็จะมีตั้งแต่การออกแบบยื่นขออนุญาตก่อสร้างนะคะการเคลียร์พื้นที่นะคะแล้วก็งานฐานรากนะคะงานโครงสร้างค่ะงานสถาปัตย์นะคะงานผนังนะคะแล้วก็งานติดตั้งอุปกรณ์ประตูหน้าต่างนะคะงานทาสีค่ะส่วนแล้วก็จะสุดท้ายก็คืองานส่งมอบนะคะก็คืองานทำความสะอาดแล้วส่งมอบงานค่ะ การก่อสร้างของเรานะคะก็หลักๆนะคะ เริ่มต้นที่ระยะเวลาบ้านหลัง หนึ่งหลังนะคะชั้นเดียวนะคะอยู่ที่4 เดือนนะคะอันนี้ระยะเวลาเริ่มต้นนะคะต่อไปก็ ระยะเวลาก็จะเพิ่มตามขนาดของบ้านสัดส่วนของบ้านแล้วก็รายละเอียดของบ้านค่ะส่วนเรื่องของราคานะคะอย่างที่แจ้งนะคะบางท่านก็อาจจะสอบถามเข้ามาเรื่องราคาต่อตารางเมตรเท่าไหร่นะคะซึ่งของเราเนี่ยจะประมาณนะคะประมาณเบื้องต้นราคาต่อตารางเมตรนะคะอยู่ที่ 13,000 บาทนะคะ ซึ่งราคาเนี้ยอย่างที่แจ้งนะคะว่า มันเป็นราคาประมาณเบื้องต้นนะคะซึ่งถ้าราคาจริงๆเนี่ยเราจะดูจากรูปแบบของบ้านนะคะรูปแบบของ การออกแบบ ของแต่ละหลังนะคะพื้นที่การออกแบบของแต่ละหลังและความซับซ้อนของงานในแต่ละหลังนะคะซึ่งวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเราจะถอดราคาและปริมาณนะคะ ทั้งวัสดุและค่าแรงนะคะจากแบบบ้านที่ลูกค้าให้เราออกแบบนะคะแต่ ถ้าลูกค้าจะให้ประมาณเบื้องต้นนะคะของเรารับที่สร้างอยู่ที่ 13,000 บาทนะคะต่อตารางเมตรนะคะทั้งบ้านชั้นเดียวและ2ชั้นนะคะก็อันนี้เอาไว้เผื่อนะคะเผื่องบประมาณในการสร้างของแต่ละท่านด้วยนะคะค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะ จบไลฟ์แล้วเนาะก็ขอฝากมาลิบูด้วยนะคะมาลิบูเป็นบริษัทรับสร้างบ้านค่ะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะประสบการณ์มากกว่า10 ปีนะคะทางเรานะคะ สร้างบ้านด้วยคุณภาพนะคะสร้างบ้านด้วยความตั้งใจที่จะสร้างนะคะแล้วก็ดูแลลูกค้าตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงส่งมอบงานนะคะแล้วก็หลังจากส่งมอบงานนะคะเรามีการรับประกันนะคะงานโครงสร้าง10 ปีเต็มนะคะแล้วก็ดูแลหลังจากส่งมอบงานให้ด้วยค่ะก็ขอฝากมาลิบูนะคะแล้วก็ขอฝากติดตามผลงานนะคะทาง Facebook นะคะทางตตนะคะทาง TikTok เนาะแล้วก็ทาง LINE นะคะแล้วก็มีผลงานต่างๆนะคะเดี๋ยวเราอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะเพราะว่าดูแต่หน้าไงแต่หน้างานกันนะคะแล้วก็น้องๆเขาก็ทำแบบกันนะคะก็ใครมีแบบไหนนะคะที่จะสอบถามนะคะราคา ที่จะกำหนดไว้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับสร้างบ้านมาลิบูนะคะ ฝากค่ะขอฝากด้วยนะคะก็ ในการปรึกษาก็ให้คำปรึกษาฟรีนะคะดูหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะยังไงก็เดี๋ยวเรามาพบกับไลฟ์นะคะมาลิบูค่ะสัปดาห์หน้าวันเสาร์นะคะเวลาช่วงบ่ายๆนะคะอาจจะมาพบกับไลฟ์มาลิบูใครมีคำถามหรือว่าใครมีข้อสงสัยในเรื่องของงานก่อสร้างนะคะงานออกแบบหรืองานก่อสร้างก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะก็มีน้องแอดมินตอบให้ตลอดนะคะวันนี้ไลฟ์มาลิบูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ร้อน